สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงประเด็นขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งอย่างที่ทราบนะครับว่าก็มีทางลาวร่วมผสมโรงด้วย ซึ่งหลายคนก็มองว่ามันเป็นเรื่องของที่อาจจะมีนัยยะทางการเมืองหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนทางลาวกับกัมพูชาเนี่ยมีจีนหนุนหลัง <laughs> อะไรประมาณนี้ก็ไม่แน่ใจว่ายังไงนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือมันก็มีประเด็นกันตั้งแต่ช่วงกุนขแมร์จากนั้น คือเรื่องของกัมพูชาเนี่ยมันมีมาเนิ่นนานแล้วแหละแต่ว่ากุนขแมร์เนี่ยทำให้ประตูอีกครั้งหนึ่งแล้วทางฝั่งลาว ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่บางคนมาผสมลงทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแต่ว่าคือทางคนไทยก็บอกว่าจริงๆลาวก็นิสัยใช่ว่าจะโอเคหรอกอาจจะไม่ดีเท่าไหร่คือเราอาจจะต้องแยกเป็นคนๆไป เราก็ว่ากันตามเนื้อข่าวนะครับ ซึ่งมันก็มีข่าวว่านักมวยลาวเนี่ยมาโวยวายใส่ประธานมวยลาวเลย จริงๆแล้วเท่าที่ผมดูเหมือนกับว่าข่าวนี้ตั้งแต่ 4 ปีที่แล้วซึ่งต้องบอกว่าถ้าจะโวยประธานมวยลาวก็ต้องพูดถึงเป็นเหมือนเป็นว่าเป็นเรื่อง วีรกรรมเก่าๆของประธานมวยลาวละกัน ซึ่งข่าวนี้เขาก็บอกว่านักมวยลาวก็โวยประธานมวยลาวหลังออกมาพูดทำนองว่ามวยไทยก๊อปกุนขแมร์ลั่นทุกวันนี้แทบจะไม่มีกินอยู่แล้ว แทบจะไม่มีกินเลย <laughs> แต่อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นข่าวเก่าก็เหมือนกับว่าพูดถึงเรื่องเก่าๆของทางนายชัยสอนสายสมรเมื่อ 4 ปีที่แล้ว อันนี้เราก็ลองมาดูกันนะครับว่าข่าวมันมีอะไร คือนักมวยลาวเขาออกมาพูดเรื่องมวยลาวในประเทศที่แทบจะไม่มีแมตช์การแข่งขัน พอบอกว่ามีก็เหมือนหลอกให้ซ้อมให้ดูแลตัวเอง พอถึงเวลาก็ยกเลิกหมดเงินไปกับค่าบำรุงร่างกาย แต่ก็ไม่ได้แข่งขันสักที จนตอนนี้แทบจะไม่มีกินอยู่แล้ว ครั้นจะไปชกที่ไทย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ออกมาว่าให้เขาอย่างนู้นอย่างนี้ <laughs> ก็คือดันไปว่าเขาซะอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเอากันตามจริงสถานการณ์ตอนนี้ก็คือนักมวยลาวก็ลำบากแน่นอน เพราะว่าแหมเขามาว่าเต็มๆเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเก่าก็ตามนะครับ เรื่องเก่าก็คือหลอกให้ซ้อม สุดแล้วก็ยกเลิกแมตช์ซะอย่างนั้นนะครับ นักมวยลาวก็เผยว่าวงการมวยลาวเมื่อไหร่จะพัฒนายกตัวอย่างประเทศไทยล้ำหน้าเรื่องวงการมวยที่ลาวบางครั้งเราซ้อมมาหลายเดือนตั้งใจซ้อมกันมากบำรุงก็ไปหลายแสนเกือบเหยียบหลักล้าน พอจะถึงวันแข่งอยู่ดีๆก็ยกเลิกการแข่งขัน ถ้าแค่รายการเดียวมันก็คงจะไม่เป็นอะไรมาก แต่นี่ยกเลิกถึง2รายการแล้ว เราจะมีเงินใช้อยู่ใช้กินได้อย่างไร เงินเราจะหมดแล้ว ที่ผ่านมาเราตั้งใจซ้อมอยากขึ้นชกเพื่อสร้างกระดูกก็ขอ นะครับขอฝากฝ่ายจัดหน่อยนะ เรื่องนี้เราอยู่ประเทศลาวก็ไม่ค่อยจะมีการจัดแข่งขัน คนที่เข้ามามีแต่จะมาหาผลประโยชน์ไม่ได้อยากลงทุน แล้วนักมวยลาวมันจะพัฒนาได้อย่างไร พอจะไปต่อยที่ไทย ผู้ใหญ่เราก็ไปว่าให้เขาอย่างนู้นอย่างนี้ จะพูดหาพระแสงอะไร บ้านเราเองยังไม่มีการแข่งขัน อันนี้ขอฝากหน่อยละกัน จะแก้กันยังไงก็แก้ไปนะต้องย้ำนะครับว่าเป็นเรื่องเมื่อ 4 ปีที่แล้ว เพราะว่ามีทางเพจออกมาบอกแล้วว่ามันเป็น ข่าวเก่าแล้วมันเขียนไว้เลยว่า 4 ปีที่ผ่านมาเหมือนเอามาลงภาพซ้ำซะอย่างนั้น แต่แน่นอนนะครับว่ามันก็สะท้อนถึงพฤติกรรมของประธานมวยลาวแหละว่าเป็นแบบนี้ มาดูทางฝั่งผู้นำของกัมพูชาครับ นั่นก็คือนายฮุนเซน ซึ่ง ทางฮุนเซนเนี่ยก็ล่าสุดมีการกล่าวเรียกร้องความยุติให้มีความยุติให้ยุติความขัดแย้งกับไทยก็เรียกร้องชาวกัมพูชานะครับเกี่ยวกับชื่อกีฬาคิกบ็อกซิ่งในการแข่งขันกีฬาซีเกมที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพในเดือนพฤษภาคม ฮุนเซนก็กล่าวในงานฉลองครบรอบ 25 ปีวันวัฒนธรรมแห่งชาติที่จัดขึ้นในกรุงพนมเปญว่าในฐานะเจ้าภาพของการแข่งขันกัมพูชาตั้งชื่อการแข่งขันคิกบ็อกซิ่งว่ากุนขแมร์แต่ไทยต้องการให้ใช้ชื่อว่ามวยไทยซึ่งเจ้าหน้าที่กัมพูชายืนยันว่ากีฬาดังกล่าวมีต้นกำเนิดจากวัฒนธรรมเขมรในขณะที่ฝ่ายไทยอ้างว่าเป็นของไทยเช่นกันจริงๆเราไม่เคยอ้างนะครับเพียงแต่ว่ามันจะขัดกับเรื่องของ การรับรองจากคณะกรรมการอะไรประมาณนี้เราก็เลยต้อง แบนถ้าเกิดว่านักกีฬาของทางนักกีฬามวยไทยไม่ว่าจะเป็นชาติไหนเข้าไปแข่งมีแต่ฝั่งเขานะครับที่อ้างคือมันก็เป็นวัฒนธรรมที่แยกย่อยกันไป ฮุนเซนก็ย้ำว่า2ประเทศเพื่อนบ้านไม่ควรต้องมาเกลียดชังกันจากประเด็นชื่อการแข่งขันกีฬาคิกบ็อกซิ่งและเน้นย้ำว่ากุนขแมร์เป็นของกัมพูชาส่วนมวยไทยก็เป็นของไทยโดยระบุว่าควรมีความสมานฉันท์ถ้าซีเกมจัดที่กัมพูชาก็เรียกว่ากุนขแมร์และถ้าจัดในไทยก็เรียกว่ามวยไทยถ้าจัดที่ลาวก็เรียกมวยลาวและถ้าจัดที่พม่าก็เรียกว่าลัดเวยและได้ยกประเด็นนี้ขึ้นกับฝ่ายไทยและฝ่ายลาวในระหว่างการประชุมครั้งล่าสุด นอกจากนี้ผู้นำเขมรยังแนะนำว่าในอนาคตทั้งสองประเทศควรเสนอให้ยูเนสโกบรรจุกีฬาคิกบ็อกซิ่งเป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ร่วมกันเช่นเดียวกันกับวันสงกรานต์ก็คืองานฉลองปีใหม่ไทยฮุนเซนเน้นย้ำว่ากัมพูชาลาวเมียนมาและไทยสามารถยื่นขอจดทะเบียนเป็นเจ้าของร่วมกับยูเนสโกได้แม้ว่าจะฉลองแยกจากกันก็ตามเรื่องสงกรานต์นี้ยิ่งงงนะครับก็คือมันก็เป็นแนวใครแนวมันอยากจะไปยื่นจดหรืออะไรก็ยื่นไปเพราะว่ามันเป็น มรดกทางวัฒนธรรมของแต่ละชาติครับอย่าง มวยเนี่ย <laughs> จะไปบรรจุ จะให้จดเป็นชื่อคิกบ็อกซิ่งชื่อคิกบ็อกซิ่งก็ของฝรั่งก็จดเป็นชื่อใครชื่อมันมวยไทยก็มวยไทยไปครับกุนขแมร์หรือโบกตอซึ่งอันเนี้ย ทางชาวไทยก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับทางฮุนเซนสักเท่าไหร่เพราะว่าฝั่งตัวเองเป็นคนเริ่มฝั่งไทยไม่ได้มีปัญหาแล้วถ้าเกิดจะจัด สมมติจะจัดในชื่อหรืออะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าทาง IFMA มันไม่ได้รองรับนะครับ IFMA เขาก็ไม่สามารถให้นักกีฬาลงแข่งได้ไม่งั้นก็จะโดนแบนมันก็เป็นเรื่องของหลักสากล ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ